สวัสดีครับ พ้อกับสองทนายพากินพาเที่ยวอีกครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบสาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปดครับผม วันนี้ก็มีนัดนะครับ ศิษย์เก่า โรงเรียนบ้านโอดนาดีครับ ที่อยู่บ้านโอดตำบลท่าเมืองนะครับอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีครับผม นัดประชุมศิษย์เก่า นะครับ ของโรงเรียนบ้านโอดนะครับเพิ่นสิมีกิจกรรมนะครับ มี แนวคิดดีๆนะครับเพื่อ สิมาพัฒนาเนาะ โรงเรียนบ้านโอดนาดีครับ ว่าสิพากันเฮ็ดจั่งใดมีแนวทางที่ พัฒนาโรงเรียนนะครับ สิช่วยเหลือโรงเรียนในการพัฒนาในการสร้างสรรค์ นะครับก็เลย นัดประชุมศิษย์เก่าโรงเรียนเนาะบ้านโอดครับผมนาดี บ้านโอดกับบ้านนาดีครับโรงเรียนนี้มีสองหมู่บ้านเด้อครับผม สองหมู่บ้านมาเรียนโรงเรียนเดียวกันครับ แต่โดนนะครับ บ้านโอดนะครับกับบ้านนาดีครับผม นี่ครับโรงเรียน นี่ครับ ตอนนี้ศิษย์เก่าครูบาอาจารย์เพิ่น ก็มาหลายแล้วครับ นั่งถ่ายอยู่ข้างในครับ ทนายก็ ก่อนเข้าไปก็ มาถ่ายบรรยากาศนะครับของโรงเรียน เป็นโรงเรียนเก่าครับ ของทนาย ทนายก็ศึกษาเราเรียนอยู่นี่นะครับ แต่ปหนึ่งฮอดปหกครับ นี่ครับ โรงเรียนบ้านโอดนาดี อันนี้ก็เป็นอาคารใหม่ครับ เป็นอาคารใหม่ แต่สมัยทนายเรียนก็บ่ได้เรียนอยู่อาคารนี้ครับ สมัยก่อนก็เป็นอาคารไม้ครับสองชั้นครับ ครับ อาคารเก่าก็จะอยู่ตรงนี่แหละแนวต้นมะม่วงนี่แหละครับต้นมะม่วงนี่ครับ นี่ครับ เป็นอาคาร เรียนสมัยก่อนที่ทนายเรียนอยู่นี่ครับ ตรงแนวต้นมะม่วงนี่ครับ ครับ นะครับ อันนั้นต้น ต้นแต่ครับก็ต้นบกนะครับ อาคารเรียนครับตัวนี้ก็มี สองอาคาร ครับตัวนี้หอประชุมนะครับ นะครับหอประชุมของโรงเรียนครับ นี่ครับ ห้องประชุมก็ บ่ใหญ่ครับขนาดเล็กเนาะ โรงเรียนกับโรงเรียนบ่ใหญ่ครับมีสองหมู่บ้าน มีสนามเปตองครับ มีต้นไม้ใหญ่ครับต้นยางครับ เพื่อจะเอื้อนต้นยางซุ่มครับ ครับต้นไม้ใหญ่ เป็นหลายร้อยปีครับ ครับ นี่อาคารนะครับ อนุบาลครับปอเล็กๆครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ นี่อาคารหลังหนึ่งครับ กับหลังที่สองก็คือหลังนี้ครับ อันนี้ก็สนามเล็กเล่นนี่ครับเด็กเล่นนี่ก็คือมูลนิธิจากประเทศเกาหลีนะครับ เอามา ให้ก็มามอบให้ครับปีที่แล้วครับปลายปีที่แล้วนะครับ ครับ บรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับ ทนายก็ให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ มื้อนี้ก็ยัง ทำการเรียนการสอนอยู่ครับปกติครับนักเรียนก็อยู่ในห้องเรียนครับ นี่ครับ เป็นอาคารสองชั้นนะครับ เริ่มประชุมแล้วบ่ครับ ประชุมแล้วบ่เอ้าขอทายในอยจะเข้าครับ ประชุมรถ <laughs> ถ่ายคลิปจะเข้าเนี่ย อือฮึ ครับ บ่มีคนสิเข้ามาอีกบ่ คือยังตอน คุยกันก็ยังมีคน ว่าสิมาหลายคนอยู่เลยนะ
ไปนำกันเอาไปคุยกัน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 มากันว่า
ครับ
ก็แกไม่ซื้อตัว เวลาคุยกันคุยกันคนก็จะเข้าใจ
ไม่ใช่บ้านบ้านโอดครับผมอ่าก็ท่านผอโรงเรียนบ้านโอดนาดี ครับท่านคณะกรรมการศึกษานะครับ
สิไปเรื่อง ที่นัดหมายประชุมวันนี้นะครับขออนุญาต นำเรียนชี้แจง แล้วก็แจ้งให้ท่าน คณะกรรมการสถานศึกษาและก็ท่าน ผู้นำชุมชนนะครับศิษย์เก่าทุกท่านนะครับ ในช่วง เมื่อวานวันวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับประมาณยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด มีมูลนิธิ ซี ดี พี นะที่มันมา อบรมมา พัฒนานักเรียนของเรานะครับมันเลยนำคณะแพทย์จากเกาหลีมานะครับ มาตรวจ จะ ได้รับความร่วมมือนะครับจาก ท่านผู้ปกครองแล้วก็ ที่ให้บริการสองหมู่บ้านก็คือน้องแรงกับบ้านพ่อ นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด เป็นโรงเรียนบ้านโอดนาดีชุมชนบ้านโอดนาดีแล้วก็ บ้านพาศิลานะครับซึ่งก็ผ่านไปด้วยดีนะครับเพิ่นก็ฝากคำชื่นชมมาว่า โรงเรียนของเรา ให้การต้อนรับแล้วก็ อาหารการกินนะครับเพิ่นชื่นชมมากว่าแซ่บหลายนะครับ ดีใจนะครับที่ได้ เห็นพ่อแม่พี่น้องให้ความร่วมมือนะครับ ซึ่ง ก็เป็นแนวทางต่อไปเพิ่นสิเข้ามา พัฒนาถ้าถ้าเพิ่นอยู่ ประทับใจแล้วเพิ่นพัฒนาต่อเนี่ยเพิ่นอาจจะอยู่เป็นสิบปีนะครับเพราะว่าอย่างที่ชุมชนของ หาดสวนยางเพิ่นอยู่มาแล้วสิบห้าปี เด็กน้อยเพิ่นเรียนจบปริญญาตรีเพิ่นก็ส่งต่อส่งต่อ ได้ผู้ที่จบไปแล้วก็มาเป็นจิตอาสาต่อต่ออีกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่กิจกรรมของโรงเรียน เราได้รับ ว่าเนี่ยจะได้ ไปเกาหลีก็ได้นะครับลูกศิษย์ลูกหาว่าจะได้มีโอกาสได้ไปเกาหลีเพราะว่ามันมี พ่อแม่อุปถัมภ์ ถ้าสมมติว่าเรียนดีได้เพิ่นก็สิ อาจจะมีโครงการพาไป หาพ่อแม่อุปถัมภ์ เพิ่นเคยไปแล้วมีมีหลายคนที่ได้ไป เยี่ยมที่เกาหลีนะครับไปหาผู้อุปถัมภ์เพราะว่ามันจะมีแต่ละคนที่เพิ่นเลือกไว้จะมีพ่อแม่ดูแลนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สอง ก็คือมื้ออื่นนะครับ โรงเรียนได้นัดหมายผู้ปกครองนะครับ มารับทุน เขาเรียกว่ากองทุนเสมอภาคนะครับ แบบมีแบบมีเงื่อนไขนะครับมื้ออื่น ได้รับ หกสิบเก้าคนนะครับ อนุบาลได้ สองพัน นะครับป หนึ่งถึงป หกได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทนะครับรวมแล้ว หกสิบเก้าคนซึ่งเป็น ตัวนี้เพิ่นเข้าลงข้อมูลไปแล้วเพิ่นเพิ่นคัดเลือกมานะครับได้ได้หกสิบเก้าคน ก็ถือว่าได้หลายนะครับถือว่าได้หลายหลายโรงเรียนก็ได้บ่ซ้ำเฮานะครับก็เรียนเชิญมื้ออื่นนะครับตั้งแต่จะโมง หกจะโมง อ่าสิบโมงครึ่ง เอาเอาสวยแต่ อย่างมันไปให้ไปหน้า อันก็ บ่เป็นหยังแต่ว่ามาเอาเงินเฮา สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปแล้วก็เตรียมเอกสารคือเก่าครับเอกสารคือเก่ามามารับนะครับ เป็นเงิน ของ นักเรียนนะครับ ก็อยากจะ ฝากประชาสัมพันธ์นำแน่ว่าอันไหนซื้อของใส่สำหรับเรียนนำแน่นะบ่แม่นว่า ลงเนื้อย่างเบิด เพราะว่าเห็นหลายคนน่ะพอรับทุนปุ๊บคนนัดกันอยู่หน้าร้านเนื้อย่างซะนั้น อันนี้ก็อยากให้เกิดประโยชน์มีสมุดดินสอมี ถุงเท้ารองเท้าให้ลูกหลานได้จักน้อยนะครับส่วนครับของโรงเรียนบ้านโอดนาดี ตั้งแต่ตั้งมาพุ่นแหละ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ เป็นต้นมาปีนี้เป็นปีที่ หกสิบเก้านะปีที่หกสิบเก้า ของ โรงเรียนบ้านโอดนาดีนะครับซึ่งก็ ตั้งแต่อยู่ศาลาวัดมาเพราะนั้นก็ เรียนเชิญนะครับ ไอ้ท่านอบตเนาะได้ นำเรียนวัตถุประสงค์ที่ที่ ขึ้นไว้นะครับที่เสนอกันไว้นะครับเพราะว่าผมเองก็ คือ มาอยู่นี่ เก้าปีนี่นะครับ ที่เป็นสิบปีเลยกำลังย่างเข้าปีที่สิบนะครับ ก็เคยมาเฮ็ดเทื่อนึงเฮ็ดประปาเฮ็ดหยังเทื่อนึงตั้งแต่มาที่แรก แล้วก็มาเห็นภาวะเศรษฐกิจเห็นนั่นเห็นนี่เห็นความยากลำบากก็เลยบ่เคยคือจะเทื่อเห็นบ้านอื่นไปซอยเขาอยู่ทวนทวนอยู่บ้านนั้นก็ปูนกลุ่มเขาใหญ่บ้านนี้ก็นั่น ก็บ่คิดย้อนว่าเห็น พ่อแม่พี่น้องนะ อ่าทั้งโควิดแน่ทั้งนั้นทั้งนี้ เอ่อหลายๆอย่างก็เลยก็เลยบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดจักเทื่อแต่ว่าปีนี้ได้ยินข่าว จากคณะศิษย์เก่านะครับเพิ่นริเริ่มว่าอยาก หาทุนมาเพื่อพัฒนา โรงเรียนของเรานะครับ ก็เรียนเชิญ ท่านอบตนะครับท่าน รองนายกก่อนก็ได้ครับให้ เพื่อที่ให้เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางว่าเราสิเฮ็ดจังไดร่วมจังได นะครับเพื่อที่ ให้เป็น มรรคเป็นผลนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านผอครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการการศึกษาและอบตครับ ส่วนที่ว่าศิษย์เก่าที่โอ้ย ยังเก่า
โอเคอยู่ดอกว่า
ลองเพลง
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมมาได้สะสมไว้
ก็ โอ้
เสียงเหรอ
ไปอยู่เนาะเอาข่าวจังเลย
เอา
ให้อบตถือให้
ครับ หลายคนเพิ่นว่าเนาะคณะศิษย์เก่าก็ คุยกันว่า ยังไงท่านรอง เป็นตาเฮ็ดประปาบ่ว่านะก็เลยว่าฮ้วย เฮ็ดคันมันเป็นจั่งคือก็พอเฮ็ดอยู่เลยว่านะ บัดนี้แต่ว่า คันแม่นเราสมมุติว่าเฮ็ดมานี่ เราสิเอามาสร้างหยังเป็นอันแรกนะครับ
ก็ให้เพิ่นเสนอนะครับให้เพิ่นกำหนดวัตถุประสงค์ว่าเฮ็ดเพื่อนี่เพื่อสิเพื่อสิเฮ็ดหยัง
ครับ
คือให้คณะศิษย์เก่าผู้หานี่แหละกำหนดว่าว่าอยากหา อุปกรณ์การเรียนอยากหาซื้ออยากอีหยังที่มันทันสมัยให้ลูกให้หลานหรือสิเอาไปเฮ็ดหยังใดก็แล้วแต่เพิ่นเสนอมาทางโรงเรียนก็สิเฮ็ดตาม
เพราะว่าเราต้องเอาเอาเอาลงพิมพ์ซองไว้นำ
ครับ
เพื่อเราจะเอาสร้างอิหยัง
แม่นอยู่ครับเพราะนั้นก็ให้กำหนดกันอยู่นี่แหละว่าอยากเฮ็ดหยังเนี่ยก็เขียนไว้เป็นหนึ่งสองสามก็จังเอามารวมเป็น เป็นใบฎีกาเนาะมารวมเป็น มีการ แต่ว่าไอ้ในความประสงค์ของ โรงเรียนเองนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือที่เราเห็นผ่านไปผ่านมาแล้วหัวมัน เย่มัน โอ้ยแล้วก็หนาหัวยังเก็บบ่ได้ข้างในบ่มีหยังหรอกก็สิว่านะแต่ส่วนหนึ่งอยากเฮ็ดจังไดให้มัน มันเป็นแนวเดียวกันเป็นอันเดียวกันแล้วก็ ให้มันงาม คือคือบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดเอาแค่ส่วนที่มันเย่มันหยังนะให้มันเป็นอันเดียวกันเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองที่คุยทั้งไล่นะคุยทั้งไล่กับคณะไอ้ ทนายแน่ท่านอื่นๆแน่ท่าน วรจักรแน่ที่เป็นเป็นโพสกันอยู่ในไล่เนี่ยเพิ่นว่า อันเคยเฮ็ดมาโดนแล้วตั้งแต่เอาคอมพิวเตอร์มาครั้งแรกเนี่ย แต่ว่าบ่มีผู้สานต่อผู้สืบต่อ ผมก็เลยคิดอยู่ว่า ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เข้าใส่ซื่อคอมพิวเตอร์คือให้เรียนใส่ซื่อแต่ว่าทุกมื้อนี่ มันใส่ เอ ไอ มันใส่นั่นใส่นี่ถ้ามันมีคอมพิวเตอร์มาเด็กน้อยก็สิได้เรียนรู้ เอ ไอ มีนั่นมีนี่จังซี่นะ เพราะว่ามันมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนเทรนด์เปลี่ยนหยังไป ในในส่วนของตัวผมเองเนี่ย พอมีความรู้อยู่จักน้อยนะครับแต่ว่าครูเฮานั่นเป็นครูบ่บ่แม่นเอกคอมเอกหยังก็สิยากแน่ ตอนนี้ที่ผมเฮ็ด ก็คือ ผมตั้งเป้าในในไอ้ เอ็ม โอ ยู กับผอ.เขตว่า สิผลักดันให้นักเรียนนี่นอกจากเรียนพื้นฐานในโรงเรียนแล้ว สิพยายามเอาไอ้พวกนี่ล่ะพวก เทคโนโลยีพวก เอ ไอ พวกนั้นพวกนี้มามาให้เด็กน้อยได้ได้สัมผัสได้จับถ้าสมมติว่าเขา ถนัดเขาชอบนะครับ เมื่อนั้นลงทุนซื้อซื้อโดรนมา ว่าสิมาเฮ็ดไอ้ นำเสนอโรงเรียนถ่ายภาพมุมสูงมุมหยังกำลังกันแต่ว่ายังยังบ่ทันลองซื้อมานะครับก็คิดอยู่อันส่วนหนึ่ง ผมมีเครื่องตัดสติกเกอร์ กำลังลงโปรแกรมแล้วเมื่อวานนี่เอาเอาลงจากรถไปเสา ก็สิเอาเด็กน้อยที่สนใจมาสอนให้ที่มันเป็นอาชีพเป็นทักษะอาชีพที่มันอาจติดตัวไปได้แต่ก่อนผมสอนเชื่อม จบไปแล้วหลายคนหลายคนก็สามารถเชื่อมได้แต่พอมาเห็นอัน ข้าวไฟใหม่เนี่ยอัน ไฟใหม่โลกเนี่ยผมก็เลยตื่น มันอันตรายเพราะมัน ทั้งอันหินเจียทั้งอย่างมันหมุนเนาะมันเร็วก็เลยสิเปลี่ยนแนวทางใหม่ว่าเอา ทักษะที่มันซอฟต์ๆที่มันบ่เป็นอันตรายอย่างเราตัดสติกเกอร์เฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังจังซี่นะครับที่ที่เขาลอกจังซี่สามารถตัดได้ผมไปลงโปรแกรมมาแล้วเมื่อวานก็มีเครื่องตัด เครื่องตัดส่วนตัวแต่ว่าผมสิเอามาถ่ายทอดมาสอนให้ลูกให้หลานเพื่อให้มันเป็นทักษะอาชีพติดตัวเพราะว่าถ้าอยู่กับผม มันก็ตายไปกับผมซื่อๆความรู้ พวกนี้นะครับ ก็เลยเอ่อ คืออันนี้เป็นเป็น เรื่องเรื่องที่ไอ อยากเสริมทักษะเพราะงั้นทางศิษย์เก่าคนอยากเสริมทักษะด้านใด เอ่อเด็กน้อยป หนึ่งป สอง อ่านบ่คล่องอ่านบ่ออกบ่อยากซื้อเป็น ไอ้โต๊ะอิหยังก็กดแล้วมันอ่านมีเสียงหนังสือหนังสืออิหยังที่มันเป็นเสียงที่มันให้สำหรับป หนึ่งป สองที่เริ่มต้น เฮ็ดให้เขาอ่านออกเขียนได้ทุกคนจังซี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนาได้อยู่นะครับก็ สองเพื่อ
<laughs> เอาวัตถุอย่าง
รั้วหน้าโรงเรียน
จะมีทำมัน
อันตัวนั้นนั่น
แม่นเขาจะไม่มีโอกาสนะคะ
มีมีหัว
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นอะไรอะไรเสากับน้ำ
เสากับน้ำอย่างเอา
เพราะว่ามันมันมันบ่มีหัวแล้วมันก็สะดวก ถ้าถ้าจะ
ว่าว่าตอนนั้นคือว่าคือว่า
อ่าเฮาเฮาใหญ่
ทอดทอดออกมา
ทอดผ้าป่าค่ะ
คือในในพิธีนี่นะ
เก้าโมงนะคะเก้าโมงนี่เราจะประมาณรวมแล้วนะคะ บัดนี้ก็มาแห่แห่แล้วก็ที่ถวายเป็นนักทอดนะคะเดี๋ยวจะกำหนดการอีกทีนึงเนาะค่ะตอนนี้แต่ว่าเราเบิ่งระยะเวลา แม่นมันมันช่วงเช้าเวลาค่ะ แต่ว่ากำหนดการให้แน่นอนอีกครั้งนึงนะคะ
แปดโต๊ะ
แม่นเอาไว้
โต๊ะจีนแปดโต๊ะ
บัดที่นี้ทั้งส่วนคณะกรรมการเนาะก็ มันก็จะเป็นทาง เก่าเฮานะคะท่านผอจะดำเนินการให้เริ่มด่วน ประสานอีกทีหนึ่งนะคะ ข้างในมีหยังอีกบ่ค่ะ
มันมียังอีกบ่คะ
มีมีแนวเสนออีกบ่หรือจะเพิ่มเติม
ขอขอไฟสถานที่นะเนี่ย เตรียมงานวันที่สิบสาม
สรุปแล้วที่ว่าเครื่องเสียงน่าจะเอา มีค่ะโอกาสบ่รู้ที่ยังไงบอกผอจะประสานอีกเรื่อง เครื่องเสียงเนาะ ก็ใส่ลูกใส่หลานบ้านเฮาในหลานกันในหลาน
มีเวทีมีเต็นท์มีนั่นมีนี่
เออนั่นละ มันมี
ก็ยังประสานอีกเทื่อนึงเนาะอ่าตอนนี้ก็คือสรุปแล้วว่าห้ามจะย้าย อนุญาตให้ลูกให้หลานที่เก่าเขาที่ที่ยาว
ผู้ ผู้ประสานรับจองโต๊ะจีนครับ
ฮะ
ผู้ประสานรับจองโต๊ะจีน
โอ้ผู้ประสานตัวจีน
พอนี่ละ
เอาซื้อพอเอาผู้ปนอก
ผู้คนนอกมันเป็น
ผู้หงนำ
อ่า
ผู้ผู้ยกบ้านผู้ยกบ้าน
คัดเสือเด้อ
เสือแห่งเดช
บอกบอกบอกว่าในโรงเรียนรับต่อ
เป็นผู้รับลงทะเบียนตัวจีนเนาะจองตัวจีนอ่า
มีน้ำ
เขียนไว้
ในผู้เด็กผู้ลูก
ผู้โนผู้เรียนนี่ละ
เด้การงาน โอ้ทนายไทยที่
เอา ลงประชาสัมพันธ์เนาะประชาสัมพันธ์
ลังอยู่ประชาสัมพันธ์เลยจ้ะ
สรุปแล้วมีหยังอีกบ่บัดนี้
ขอ ขอไอ้คณะผู้นำของทั้งสองหมู่บ้านนะครับ
ประชาสัมพันธ์เสียน้ำเด้อละนะ
เป็นกรรมการไอ้ในส่วนไอ้ นี่นำทั้งสองหมู่บ้านขอ
อยู่กองบรรณาการนั่นบ่
เป็นกอง
มันก็เป็นมันต้องของในการนะคะ
ได้ทางไหนสอง ทางไหนเรื่องจะโตเขามาที่โต
ในการดำเนินงานมันมันก็บ่มีจุดในในจุด
ใช่ครับ
เราไปหมู่บ้านนี่แถวกัน
ของหลักนะคะ
ขอผู้ซอย
อ่าผู้ซอยสุนันทาแล้วก็ผู้ซอยทางบรรณาดีเด้อ
ค่ะค่ะ
ดีมา